ปัญหาลูกเบื่ออาหารที่แม่ๆหลายคนกำลังเจอแล้วก็หนักใจอยู่ตอนนี้ค่ะ จริงๆแล้วเฟิร์นจะบอกว่ามันมีจุดเริ่มต้นแค่เพียงเล็กๆแต่สะสมมาเป็นระยะเวลานาน คราวนี้เราไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นเป็นใหม่ๆ มารู้ตัวอีกทีนึงก็คือลูกไม่ค่อยทานข้าว หรือบางทีเต็มที่วันหนึ่งก็ทานแค่ 2-3 คำ วันนี้เฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยค่ะ ว่าจริงๆแล้วกลไกในการทานอาหารของลูก ซึ่งส่งผลต่อการเจริญอาหารของลูกเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมายังไง แล้วถ้าเกิดเราข้ามขั้นหรือไม่ได้ทำตามขั้นตอนนั้น มันก็จะส่งผลให้ลูกเราเบื่ออาหารทานยากทานน้อย อีกทีหนึ่งก็คือพัฒนาการลูกช้าหรือตัวเล็กไม่เท่าเพื่อนค่ะ การพัฒนาระบบย่อยอาหารของเด็กๆนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงฟันซี่แรกของน้องขึ้นค่ะ เด็กจะมีฟันซี่แรกขึ้นในช่วง 4-7 เดือนค่ะ เต็มที่ก็คือซี่แรกจะขึ้นไม่เกิน 1 ปี คราวนี้ในช่วงที่ฟันน้องขึ้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เหมือนร่างกายส่งสัญญาณบอกว่าระบบย่อยอาหารพร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็ทำงานได้เต็มที่แล้ว แต่คราวนี้เราให้แต่ลูกทานนมเนื้อออกไหมคะ ในช่วง 4-6 เดือนหรือช่วงที่ฟันขึ้นเนี่ยเราไม่ได้กระตุ้นฟัน เราไม่ได้กระตุ้นน้ำลาย เราไม่ได้กระตุ้นการย่อย เราข้ามมาอีกทีนึงคือขวบปีเลย แล้วก็ให้เริ่มทานอาหาร มันก็เลยทำให้ระบบการย่อยอาหารของน้องไม่ดี พอระบบการย่อยไม่ดีปุ๊บ เด็กก็จะไม่ค่อยอยากจะทานข้าว จริงๆในช่วงที่ฟันขึ้นนะคะ เราสามารถให้อาหารเสริมแบบอ่อน หรือถ้าใครกังวลว่าน้องยังใหม่อยู่ยังไม่เคยชิน เราให้แบบเจือจางก็ได้ เพราะว่าการที่เราให้อาหารอ่อนในช่วงที่ฟันขึ้นคือตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปเนี่ยค่ะ จะทำให้ต่อมน้ำลายเขาได้หลั่งได้รับรส รวมถึงพออาหารไหลลงไปน้ำย่อยเขากระเพาะอาหารได้หัดบีบตัว เริ่มแรกอาจจะบีบยังไม่เก่งแหละ แต่พอบีบไปบีบไปกล้ามเนื้อกระเพาะอาหารแข็งแรง รวมถึงมีน้ำย่อยออกมารอ อาหารเสริมที่ทานเข้าไปก็จะถูกย่อยแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายยิ่งขึ้น คุณแม่อย่าลืมนะคะว่านมแม่หรือนมที่ทานกันอยู่เนี่ยกับอาหารที่เป็นอาหารเสริมอาหารที่เราทานเป็นมื้อๆเนี่ยย่อยกันคนละที่ นมแม่จะถูกย่อยแล้วก็ดูดซึมที่ลำไส้เล็ก ในขณะที่อาหารที่เราต้องทานเป็นประจำเพื่อการเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นข้าวแป้งน้ำตาล โปรตีน ผักผลไม้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะต้องถูกย่อยที่กระเพาะอาหารให้มีขนาดเล็กลงก่อน แล้ว ถึงจะไปดูดซึมต่อ คราวนี้ถ้าในช่วงที่ฟันเขาขึ้นที่ระบบย่อยอาหารเนี่ยพร้อมจะพัฒนาแล้ว เราไม่ได้เตรียมไว้ เราไม่ได้ฝึกการย่อยของเขาไว้ กว่าเราจะไปเริ่มให้ลูกทานข้าว คือตอนอายุ 1 ขวบเนี่ย ทานเข้าไป กว่าจะไปเริ่มนึกออกไหมคะบางทีน้ำย่อยไม่ได้ออกมารอทำให้อาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยน้ำย่อยไม่ได้มารอน้ำลายไม่ได้มารอการรับรสก็จะรับรสได้ไม่ดีอาหารที่ทานเข้าไปก็จะย่อยได้ช้ารวมถึงว่าถ้าอาหารย่อยได้ช้าเนี่ยมันจะทำให้น้องท้องอืดพอท้องอืดเกิดเป็นแก๊สในกระเพาะใช่ไหมคะก็จะส่งผลต่อระบบขับถ่ายคือมันพ่วงกันไปยาวเลยคราวนี้ปัญหาที่เกิดจากการที่ลูกไม่ทานข้าวเนี่ยไม่ใช่แค่ลูกไม่ทานข้าวเฉยๆถ้าไล่ออกมาเป็นข้อๆเลยไม่ว่าจะเป็น น้องตัวเล็กใช่ไหมคะน้องตัวเล็กพัฒนาการไม่สมวัยคราวนี้เรื่องของภูมิคุ้มกันก็จะไม่เต็มที่ พอไม่ทานข้าวปุ๊บอย่างที่เฟิร์นบอกอาหารอยู่ในกระเพาะนานเกินไปไม่มีน้ำย่อยมารอก็จะเกิดอาการท้องอืดมีแก๊สในกระเพาะบางคนจะมีอาการที่เราเรียกว่าผายลมบ่อยๆอะค่ะหรือบางคนถ้าเป็นนานยิ่งขึ้นก็จะเกิดอาการที่เรียกว่า ท้องผูกถ่ายเป็นเม็ดกระสุนเม็ดเล็กๆเพราะเหมือนมีแก๊สในกระเพาะเยอะเกินไปคราวนี้ไอ้ปัญหาพวกนี้คุณแม่ส่วนใหญ่เจออยู่แล้วไอ้ตัวเล็กนี่เป็นผลพวงแสดงออกมาให้เห็นทางกายภาพแต่อาการพวกนี้ถ้าเก็บสะสมไว้มันจะเป็นปัญหาที่ทำให้น้องเจ็บป่วยรวมไปถึง อาการถ่ายยากท้องผูกซึ่งเก็บไว้นานๆมันก็จะเป็นโรคริดสีดวงและริดสีดวงทวารในเด็กเนี่ยคือรักษาได้ยากมากวิธีแก้ปัญหาลูกเบื่ออาหารทานข้าวยากที่เฟิร์นแนะนำให้ฟังเนี่ยเกิดจากการทำความเข้าใจกลไกการทำงานของร่างกายลูกๆรวมถึงการสังเกตพฤติกรรมแล้วก็ประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกของเฟิร์นค่ะคราวนี้วิธีแก้ปัญหาเริ่มต้นด้วยง่ายๆเลยก็คือ ระบบร่างกายเนี่ยต้องการการฝึกหมายความว่าเป็นเวลาเริ่มต้นจากการเพิ่มปริมาณอาหารเสริมให้น้องทีละน้อยตั้งแต่ช่วงที่น้องมีฟันขึ้นนะคะเริ่มแรกเราจะอาจจะให้แบบเจือจางแล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณทุกวันทุกวัน ต่อจากนั้นก็คือเราจะต้องทำให้เป็นเวลาหมายความว่าช่วงแรกๆที่ให้อาหารเสริมอะค่ะจริงๆเราให้แค่วันละมื้อถูกไหมคะเราอาจจะให้เป็นช่วงบ่ายถ้าเราเคยให้น้องทานช่วงไหนเราจำเป็นจะต้องให้ทานช่วงนั้นเพราะร่างกายจำเป็นที่จะต้องจำพฤติกรรมแล้วก็เรียนรู้ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่จะทานอาหารเขาจะได้หลั่งน้ำย่อยออกมารอก็จะส่งผลถึงระบบย่อยของน้องที่ดียิ่งขึ้น และอีกข้อนะคะเราไม่ให้น้องทานนมแทนมื้ออาหารนะคะซึ่งข้อนี้สำคัญมากคราวนี้โดยส่วนใหญ่แล้วคุณแม่ พ่อแม่เนี่ยจะมักใจอ่อนเวลาลูกไม่ทานข้าวใช่ไหมคะเราก็จะสงสารกลัวเราลูกได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเราก็จะไปให้ทานนมคราวนี้การทานนมคือการข้ามขั้นอย่างที่บอกนมเนี่ยย่อยและดูดซึมที่ลำไส้เล็กคราวนี้กลายเป็นว่าพอน้องไม่ทานข้าวทั้งที่ข้าวเนี่ยจะไปกระตุ้นให้กระเพาะอาหารทำงานเรากลับไปให้ทานนมแทนใครที่ต้องทำงานคะลำไส้เล็กเป็นคนทำงานก็ข้ามหน้าที่ของกระเพาะอาหารไปพอทำอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นส่งผลต่อ ให้ร่างกายชินว่าไม่ต้องย่อยก็ได้เดี๋ยวนมก็มารวมถึงทำให้น้อง ติดนิสัยด้วยค่ะว่าถ้าเกิดเขาไม่ทานมื้อไหน ก็จะยังมีนมให้เขาทานอยู่ เขาไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหิว ช่วงที่เราฝึกพฤติกรรมการทานอาหารของลูกอะค่ะ คุณแม่จำเป็นจะต้องใจแข็งแล้วก็อดทน เพราะถ้าเราสามารถทำได้ตามกลไกนาฬิกาชีวิตแล้ว จะทำให้ระบบย่อยอาหารและการทานอาหารของน้องดียิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมว่าความอร่อยของเด็กๆเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับรสชาติอย่างเดียว ความอร่อยของเด็กๆขึ้นอยู่กับบรรยากาศ เราอย่าให้น้ำหนักกับการเตรียมอาหารที่นานเกินไปจนลืมความสนุกในช่วงเวลาที่ทานอาหารของลูกๆค่ะ วัย 1-3 ขวบนะคะ เป็นวัยที่เด็กๆต้องการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะการใช้ชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นการเตรียมอาหารให้สำหรับช่วงวัยนี้ควรเป็นอาหารที่สอดคล้องกับพฤติกรรมของเขา เขาจะอยากทำอะไรด้วยตัวเอง เราไม่จำเป็นจะต้องทำกับข้าวที่มันเป็นข้าวเหลวตลอดเวลา อาจจะเตรียมอาหารที่สอดคล้องกับช่วงวัย ทำให้เขาสามารถหยิบทานเองได้ ทำให้เขาได้มีกิจกรรมร่วมในการทานอาหาร จะช่วยให้เขาเจริญอาหารได้มากยิ่งขึ้นค่ะเมื่อลูกได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ ร่างกายก็จะพัฒนาการได้ตามช่วงวัย ทำให้ทั้งร่างกายแข็งแรงเติบโต และการเรียนรู้ของเขาเป็นไปได้ดียิ่งขึ้น ลองนำไปปรับใช้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เฟิร์นด้วยค่ะ อยากให้เด็กๆมีสุขภาพดี คุณแม่มีความสุข ให้ช่วงเวลาระหว่างลูกกับแม่เป็นความทรงจำที่มีความหมายด้วยรักจากแม่เฟิร์นค่ะ